มื้อนี้ใส่เสื้อทีมโปรดมา ลิเวอร์พูล แนมเบิ่งมันสิแบบบ่ค่อยเรียบเลยเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ยับเยินแฮง ยับเยินอีหลี แต่จั่งใดก็ฮักคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> รักเหมือนเดิม อันฝากถึงแมนยูแหน่เด้อ อย่าสิซ้ำเติมกันหลาย อย่าแพ้กันแล้วกันนะ สวัสดีครับ ผมเปรมธนทรัพย์ Channel วันนี้จะพามากินแจ่วฮ้อน
Okay.
สิพามากินแจ่วฮ้อนพี่น้อง เริ่มเลย ใส่น้ำซุปก่อนครับ กินแจ่วฮ้อนใส่ไอ้หม้อซาบู แม่นบ่ หม้อชาบูเนาะ นี่ บ่ต้องใส่เบิด แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน อันนี้สั่งมาเลยครับ แจ่วฮ้อนนี่ สั่งมาจากเพื่อนแฟน เพิ่นสั่งมาให้กินเบิ่งนะ อันชื่ออันหยังเกาะ แจ่วฮ้อนบ้านสวนโนนสะอาดว่าซั่น แจ่วฮ้อนบ้านสวนโนนสะอาด เปิดไฟจักหน่อยแล้วก็ใส่อันนี้ แนวปรุงน้ำซุปเพิ่นนะครับ โอเค ส่ำนี้พอ รอไฟเดือดจักหน่อยก่อน คนบ่ ลองคนเบิ่งบ่ เนาะ คนเบิ่งเนาะ สีมันสีข้นๆ ให้เด้พี่น้องเบิ่งเลย ปิดฝาไปก่อนครับ สีมันสีข้นๆ เด้ อันนี้หมูเฮา อันนี้เนื้อ เนื้อไหม นี่เป็นเนื้อ ชุดเพิ่น นี่เป็นเนื้อ อันนี้ตับ อันนี้เฮาก็คันอยากกินเพิ่มก็ใส่มาเพิ่มได้ ซื้อมาเพิ่มได้ <laughs> อันนี้สามชั้น นี่สามชั้น เห็นบ่ครับ นี่สามชั้น บ่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำหนักขึ้นนี่ ขึ้นแท้ๆ ล่ะ ผักเฮาก็มีนี่ครับ ผักเฮาก็มี นี่แหละ ไข่ ผักก็มีบ่หลาย ผักบุ้ง ผักกะหล่ำ แล้วก็นี่ อิหยังก็ <laughs> โหระพา โอ้ย ลืมหมดโหระพา นี่วุ้นเส้น นี่ส่ำนี่แหละครับ ผักเฮา อุ้ย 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 เฮามักผักเฮาก็ใส่นี่ก่อนเลยครับ เด็ดโหระพาใส่ก่อนเลย นี่ ย่างก็มีหม้อนี่พี่สาวเพิ่นสั่งให้ พี่สาวแนนซ่า Channel ช่องพี่สาว เอาว่างตักเลยเด้พี่น้อง เนื้อ จุ่มน้ำ จุ่มน้ำย่างพร้อม ลองย่างกันนะ โอ้ย เสียงย่าง อันนี้เป็นเนื้อเลยครับ ดูว่าเบิ่งควันเบิ่งควัน นี่ผ้าขี้ริ้วพร้อมได้นี่ แม่นบ่เพิ่นผ้าขี้ริ้วบ่นี่ ลวกเลยครับอันนี้ โอ้เสียงย่าง เดี๋ยวเราจะย่างอันนี้นะครับ สามชั้นด้วย โอ้โห อันนี้บ่ล่ะมันสิไหม้ก่อนสุกบ่ครับนี่ โอ้เสียงพี่น้องเอ้ย ดึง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 เลยว่ะมันเข้าตาผมบ่ล่ะ คือว่าผมซิมน้ำมันก่อน โอ้ดีดีดี โอ้แล้วเบิ่งมัน โอ้ ห่วยมันสองชั้นสามชั้นตัวนี้ไหม สามชั้นเบคอน โอ้คนในคลิปน้ำลายแตกเบาไฟก่อนเบาไฟก่อน พี่น้อง อันลวกนี่สุกแล้ววะนี่ นี่แจ่วเฮา นี่แจ่วเฮาแจ่วเขาเจ้าสิแถมมาให้ ชิมมันก่อน แจ่วอันนี้แจ่วขมครับ ขม ขมดีขนาด สุดยอด แบบดี อุ้ย <laughs> บ่ฝีว่ะ ผมบ่ฝีแหมในการย่างนะ ผมบ่ฝีในการย่าง ผมฝีในการลวก ใส่เนื้อพี่น้อง ลวกลงไป เนื้อได้นี่ นี่มีหอยใหญ่พร้อม หอยใส่เลย เบิ่งสิใส่ตับนำ หอยบ่แม่นเนื้อมันได้แล้วบ่ฮึ มัน เนื้อน่าจะได้แล้วครับ เบาไฟก่อน แจ่วฮ้อนเพิ่น แจ่วฮ้อนน้ำจิ้มสูตรขมเพิ่นโอ้แซ่บเลยครับ ชุดนี้169 บาทครับพี่น้อง ดูสีดูสี สีคือดีมาก ผู้ใดลดน้ำหนักอยู่บอกเลยครับตอนนี้ ลดบ่ได้ <laughs> มาเบิ่งคลิปนี้ลดบ่ได้แท้ๆ อย่างเช่นคนแรกคือพี่สาวผมกำลังลดน้ำหนักอยู่นะตอนนี้ <laughs> ลดน้ำหนักแต่ว่าซื้ออยากให้น้องลดน้ำหนักแต่ว่าซื้อหม้อชาบูให้น้อง ลดแนวใดนี่ สดน้ำกัน โอ้ เดี๋ยวเบาเบากัน อันนี้น้ำจิ้มไอ้สุกี้เพิ่นนะครับ คล้ายๆเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะเพิ่นนั่นแหละ ดูมันดูมันป๊าดระเบิง ยศติ๋งๆเลยพี่น้อง กินไปน้ำเบาเบาไฟไปน้ำครับ โอ้ ทั้งต้มทั้งอย่างเด้อ
Okay.
นี่ตับ ของมักผม โอ้ เดือดครับเดือดงานนี่ เดือดเด้อ โอ้ โอ้ถอยถอยถอย โอ้เดือดว่ะ อ้าถูก มันสูงซ้ำหนานะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว มาถูก ผมมักแจ่วฮ้อนเอ้ยผมมักแจ่วขมนี่ครับแจ่วขมโอเคเลย กินไประวังไปเด้อพี่น้อง เบิ่งสีครับดูสีดูสี ตับนี่เขาอย่างมาโดนดอกเนาะ โอ้ถือใจกระทะถือใจกระทะคักว่ะ ไก่ไปบ่ ฟังเสียงฟังเสียง อันนี้ผมสิเอาน้ำจิ้มนี่เด้ เปิดน้ำก่อน
Okay.
ติดคอนิดหน่อย มา ผู้ใดลดน้ำหนัก จงอย่าผอมจงอย่าผอม มือหนาจังรถครับ ชุ่มคอ เลียนแบบแจ็คแปปโฮหน่อย ชุ่มคอ มาย่างกันต่อพี่น้อง เดือดไหม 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 เออ เดือดไหม มา นี่ครับ นี่ครับ ดูตับ คือแบบตับนี่ดีแฮง ดึงดึงดึงเลยตับอ่ะ ต้องกินไปเบาไปครับพี่น้อง บ่หันบ่ได้เด้ กระเด็นใส่หน้าเด้น้ำมันนี่ <laughs> กระทะเพิ่นดีคักเอามา สามชั้น สามชั้น เพิ่มไฟครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่เสื้อทีมโปรดมา ลิเวอร์พูล เนี่ยเบิ่งมันสิแบบบ่ค่อยเรียบเลยเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ยับเยินแฮง ยับเยินอีหลี แต่จั่งใดก็ฮักคือเก่าหั่นแหละ
Okay.
รักเหมือนเดิม อันฝากถึงแมนยูหน่อยเด้อ อย่าสิซ้ำเติมกันหลาย อย่าแพ้กันแล้วกันนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง ได้ไปนี่ ซ้ำเติมกันดีครับ จักสิแจ่วฮ้อน จักสิหมูกระทะเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ น้ำซุปเพิ่นแน่นอนอีหลี พี่น้อง หมู ผมมักน้ำจิ้มเพิ่นนี่เด้อครับ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเพิ่นนี่ มีหอย หอย หอย ออกบ่เนาะ พี่น้อง โอ้ ฮ้อน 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 เดี๋ยวนะครับ นี่ ออกแล้ว นี่ หอยใหญ่ หอยแมลงภู่ มา นี่
Okay.
คือว่านี่เพิ่นให้มาอันเดียวเด้อ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์บ่นี่ มันคือใหญ่แท้บ่ แต่ถ้าเราอยากสั่งชุดใหญ่มันก็อาจสิมีหลายกว่านี้เนาะ แม่นบ่ อันนี้เพิ่น เฮาสั่งชุดน้อยมา มาลองรีวิวเบิ่ง มาลองซิมเบิ่ง มาย่างกันต่อครับพี่น้อง นี่ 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 ผู้ใดเบิ่งดึกๆ นี่บอกเลยว่า ลุกไปหาต้มมาม่าบ่ซั่นก็เข้าเซเว่นเท่านั้นแหละครับ เดือดจริงๆ เบา น่าจะโอเค น่าจะได้เบิดแล้วครับผม นี่ เนื้อ น้ำจิ้มมีประมาณสามอย่าง อันนี้จะเป็นสุกี้ทั่วไป มา โอ้ ดูมันครับ <laughs> มันหยดติ๊ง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  มื้อหน้าจั่งลดน้ำหนักกัน เนื้อคือดีเลยครับ หมักนัวดี แซ่บพร้อม น้ำจิ้มก็แซ่บ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกตอนสุดท้ายก่อน นี่ ผมสิซดเลยเด้อบัดนี้ ซดน้ำก่อนเด้อ มา คำสุดท้าย นี่ เห็นปะครับ ควันโขมงเลย ควันขึ้นเลยนี่ โอ้ ฮ้อน โอเคครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เปรมธนทรัพย์ Channel ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปผมสิกินอิหยัง ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ เหงื่อเข้าตา <laughs> สวัสดีครับ